ทางสบายเดินดิบุย
โอ้ มุ้ย มาเลยเริ่มก่อน
สวัสดีค่ะ Selamat datang เย้ เราได้ภาษาของมาเลเซียมาคุยกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลังกาวีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam ก็ตอนนี้เรามาช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้งอ่าช้อปปิ้งกันนะคะ ก็เป็นการพักผ่อนเมื่อกี้เรา
ปิ้งอะไรวะร้านร้านปิดเลยนะ
เมื่อกี้เราไปกินข้าวเย็นมาไปดินเนอร์กันมาแบบโต๊ะจีนนะ กับข้าวให้ห้าดาวเลย ก็อร่อยมากนะคะ ตอนนี้เราก็
รู้สึกอิ่ม
เดินย่อยและก็
มีแม็กบินไหม
มาช้อปปิ้ง
โอ้
กันเล็กน้อยนะ คือคืนนี้เราจะมีปาร์ตี้ปาร์ตี้เล็กน้อยคือเราซื้อแบบ
เออเมื่อกี้มีมีมีนักท่องเที่ยวโผล่ไว้
แอลกอฮอล์มาเล็กน้อยนะคะ ก็อยากจัดเต็มนิดนึงไหนๆก็เที่ยวมาแล้วก็
โอ้รอแบบแล้ว
เที่ยวไปเต็มที่ไปเลย อ่าเดี๋ยว เรามีภาพบรรยากาศเยอะมาก แต่ว่าเราถ่ายเก็บไว้เยอะเหมือนกันเดี๋ยว เราจะเอาไปฝากเพื่อนๆดูใน Facebook ก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ไปติดตามดูใน Facebook กันเลย
แก้วฉันรู้เลยมันหนักหัว
แล้วก็
นี่ลูกแก้วมันปวดหัว
อ่า เดี๋ยวถ้า มีความคืบหน้าไงต่อ
มันอยากอาบน้ำ
เราจะถ่ายเป็นระยะระยะนะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ